สวัสดีเอฟซีสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ 10 เช้าของวันที่ 10 เนาะพี่น้องเนาะ 10 พฤษภา ปู่ขุนก็ได้นำลาวพัฒนามาฝากอีกคลิปหนึ่ง คือเคยปล่อยผ่านไปเทื่อหนึ่งหั่นละ รอบหนึ่งแล้ว คือของเซียนนาดีพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ให้เข้าใจ มันบ่แม่นของปู่ขุน แต่ปู่ขุนเพิ่นให้ปู่ขุนมาออกอากาศ ปู่ขุนขอเพิ่นมานั่นละ เอามาเพิ่มกันกับของปู่ขุน ไผมักไผชอบกะติดตามเบิ่งเด้อ ติดตามช่องของปู่ขุนนี่ละ 16 พารวยชาแนล กับตาขุนพารวยนี่ละ ได้มา เพิ่น <coughs> ให้มาว่าเอาให้จัดลาวพัฒนาให้ปู่จักคลิปแหน่ พอได้เติมกัน พอได้เป็นสองคลิปนั่นแหมพี่น้อง ของวันที่ 8 ของเพิ่นกะได้เข้ารูดนะพี่น้อง รูด 8 รูด 2 เนาะ ได้เข้ารูดอยู่ มื้อนี้ก็เป็นของวันที่ 10 บาดนี้ ให้พี่น้องเอฟซีเข้าใจเด้อ อันของปู่ขุนนั่นลาวพัฒนามีสองคลิป สองคลิป คลิปหนึ่งคือของปู่ขุนเอง ปล่อยไปแล้ว อันนี้คลิปนี้คลิปที่สองนี่คือของเซียนนาดีพารวย เพิ่นก็เป็นแอดมินคือกันนั่นละ เพิ่นให้มา เพิ่นก็เป็นแอดมิน เพิ่นก็ <coughs> เป็นแอดมินยูทูบคือกัน เพิ่นให้มา ปู่ขุนก็เลยได้มีสองคลิปลาวพัฒนาเด้อ คันอันนั้นก็มีหลายแล้ว ไอ้รัฐบาลมีหลายสำนักอยู่ อันนี้ของลาวพัฒนามีสองสำนัก คือของปู่ขุนกับของเซียนนาดี ปู่ขุนก็สำนักหนึ่ง เซียนนาดีพารวยก็สำนักหนึ่ง เอาเข้ามาให้ <coughs> ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้เบิ่งกันเด้อ ไผมักก็จัด ขัดก็ผ่านพี่น้อง อันนี้ของเซียนนาดี กะวันที่ 8 ก็ได้รูดเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งรูด 8 รูด 2 บาดนี้มันสิเป็นตัวใดกะวันที่ 10 พฤษภาก็เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ ของเพิ่น แต่ของเพิ่นนี่บ่มีเลขสามโต เพิ่นมีแต่สองโต เพิ่นจัดแต่สองโต เพิ่นบ่จัดสามโต เพิ่นว่า กะพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ขุนเคยเอาสามโตลงให้เพิ่น เพิ่นว่าบ่เอาลงก็ได้ดอกว่าซั่น มันสิหลายโพดแล้วว่า ของปู่ขุนนั้นมีสามโตสี่โตเด้อพี่น้องเด้อ คันของปู่ขุนเอง ของเซียนนาดีนี่มีแต่สองโตอย่างเดียว มีแต่คู่เลขคู่ สองตัว สามตัว สี่ตัวบ่มี เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ อันนี้ของเซียนนาดี วันที่ 10 พฤษภา ของเซียนนาดีพารวย ลาวพัฒนา <coughs> เซียนนาดีพารวย เพิ่นกะ เลขเคียงเพิ่นกะบ่มี เพิ่นจับเลยเพิ่นว่า จับให้เลยเด้อว่าซั่น บ่ต้องเคียงดอก บ่มีเลขเคียง มีแต่เลขคู่เลย เพิ่นก็มีมาจักคู่ล่ะ สาม หกคู่ หกคู่ เพิ่นมีมาหกคู่ จับคู่ เอาไว้พี้จักหน่อยให้มีหม่องเขียนแล้วนั่นเนี่ย 10 10 10 10 101 18 18 19 19 ลืมเขียนเลขวิ่งตัวนี้ 18 19 วิ่ง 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 10 18 19 เนาะ วิ่ง 4 วิ่ง 4 วิ่ง 1 วิ่ง 4 วิ่ง 1 อาจสิเป็นตัวกอดข้อกันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เลข 4 กับเลข 1 นี่ ตัววิ่งนี่ รูด อาจสิเป็นตัวกอดข้อกันมากกับว่าจัก พิจารณาเอาเด้อ เอฟซีเด้อ 4 วิ่ง 1 วิ่ง 4 วิ่ง 1 แล้วก็มีอีกสามคู่พี่น้อง ก็มีสามคู่อีกก็มี เขียนไกลๆ ก็จะกว้างอยู่ มันบ่หลายโต 40 40 48 48 48 49 49 40 48 49 เลขวิ่งทอกันล่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าให้มันทอกันเด้อว่าซั่น บ่มีตัวใดเด่นเกินตัวใดดอกว่าซั่น เพิ่นว่า มาทอกัน เพิ่นฝากมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นเพิ่นฝากมาล่ะ ปู่ขอเพิ่นว่าให้เลขมาลงแหน่เป็นหยัง เพิ่นเลยเอาให้ คันเข้าคันติดจั่งใดก็ตามตลอด ติดบ่ติดก็ตามได้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ คือเอามาได้ตลอด ปู่ขุนสิเอามาได้ตลอด เลขเซียนนาดี ปู่ขุนเป็นผู้ขอมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอมา เขา <coughs> แตกบ่แตกกะเบิ่งพิจารณาเอาตัวมันงามๆ เด้อพี่น้องเด้อ ปู่ขุนเอามาฝากพี่ฝากน้อง 063 0 9 1 06 โอ้ บ่แม่น โอ้ย ผิดอีกแล้ว ตัวนี้ผิดพี่น้อง ผิด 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 หลงโต ผิดบ่เอา ผิดบ่เอา บ่เอา ขีดไว้ ขีดไว้ เออ ซ้ำนี่ล่ะ ผิด สิเอาเบอร์นี้ลง เพิ่นไปเอาเบอร์หนึ่งลง ก็บ่ผิดดอก แฮ่งเอาออก เอาไว้นี่ก่อน 0 9 3 เอาเบอร์ที่สองลง พี่น้อง ก็เบอร์ปู่ขุนคือกัน 093 418 418 บ่ค่อยได้ใช้ ย้าน <coughs> ทางโทรศัพท์เขาตัดเบอร์ เลยเอาลงให้พี่น้องได้โทรมาหา พอได้ใช้เขาแหน่ 418 3 8 7 5 พอได้ใช้โทร พอได้ใช้งานเนี่ย บ่ได้ใช้งาน หาเทื่อเขายึด <laughs> เขายึดเบอร์คืน หาเทื่อ AIS ยึดเบอร์ บ่ค่อยได้ใช้งานเบอร์นี้ เอาเบอร์นี้ลงไว้ซะก่อน ให้มีสายเข้า ปู่ขุน แต่ว่าเลขเป็นของเซียนนาดีเด้อพี่น้องเด้อ เซียนนาดีพารวย เสียงกะดังแน่ หลวงพี่เพิ่นลุกกวาดลานวัด ขวกขวก อัดตอนเช้าเด้อพี่น้อง เช้ามืดกำลังสิแจ้งนั่นละ ทำคลิปอยู่ยามมื้อเช้า <coughs> อันมันกะบ่มีเลขเคียงเด้อพี่น้องเด้อ ของเพิ่น ของเซียนนาดีพารวย เพิ่นจับคู่ให้ แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเพิ่นจับคู่ให้เด้อบาดนี้ คันผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะ เพิ่นก็ส่งมาสองเที่ยวแล้วละ เอามาให้เบิ่ง ก็สิได้เบิ่งทุกเที่ยวนั่นละ มันเป็นเลขคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ ลางเทื่อก็เข้า ลางเทื่อก็หลุดธรรมดาละแม่นบ่ แต่ว่ามันดีกว่าเลขฝันอยู่ เลขฝันคันฝันฟันธงบ่ได้ก็ไปเลย เข้าป่าไปเลย เข้าป่าไปไกล เลขคำนวณนี่มันยังมีติดอยู่พี่น้อง ยังมีได้รูดได้หยัง เลขฝันนี่บ่ได้รูด ถ้าบ่แม่นจริงๆ <coughs> เลขลาวพัฒนาเซียนนาดีเด้อพี่น้อง เซียนนาดีพารวย วันที่ 10 พฤษภาคม 66 เพิ่นก็จับคู่ให้เลย คือ 10 18 19 วิ่งกะ 4 กับ 1 รูด อาจจะเป็นตัวคู่กอดข้อกันก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะกอดข้อกันมาก็บ่ฮู้จักคือกัน บาดนี้ก็จับคู่ก็มี 40 48 49 อีกคู่หนึ่ง มันมีหกคู่นะพี่น้อง มี 10 18 19 40 48 49 รูด วิ่งรูด 4 กับ 1 แต่เพิ่นว่าคัน 41 ไอ้จับคู่นี่เพิ่นให้ นี่ตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ 41 หั่นก็เป็น เพิ่นบ่ได้เอาลงมานั่นก็อาจจะเป็นคู่หนึ่งก็บ่จัก นี่ 41 ไอ้ 48 นี่ ตัวหนึ่ง และตัวรองก็ 19 สองตัวนี่ล่ะพี่น้อง ตัวรองก็เป็น 19 นี่คือของเซียนนาดีเด้อพี่น้องเด้อ เอามาฝากพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้อง ของเซียนนาดีพารวย ลาวพัฒนา ปู่ขุนขอมาฝากพี่ฝากน้อง หาเทื่อเข้า หาเทื่อหยังไงก็จัดเด้อพี่น้องเด้อ ขัดจังใดก็ผ่าน อันนี้ก็แม่นเบอร์โทรปู่ขุน ลบไปใบสะเกิน มันนั่นแหละ มันผ่านหน้าจออยู่บ่เซาอยู่ดอกเบอร์นี่ เอาเบอร์ใหม่ก็ผ่านไปเรื่อยๆ โดนๆ จังมาเทื่อหนึ่ง ย้านมัน เบอร์สายบ่เข้ามันสิไปอันนั้นนะพี่น้อง ย้านเขาปิดเบอร์ เบอร์นี่สายบ่ค่อยเข้า ถึงบ่ค่อยได้โทร ก็ <coughs> นำมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ให้พี่น้องโชคดีมื้อนี้ละ วันที่ 10 2 ทุ่มครึ่ง ให้โชคๆ มันๆ กันทุกผู้ทุกคน ไผเข้ามาแล้วก็ได้ ให้เฮงๆ ปังๆ ให้ร่ำๆ รวยๆ เงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ <coughs> สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดี พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า